สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอย ในรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องงานปั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักพื้นฐานงานปั้นกันก่อนนะคะ งานปั้นหมายถึงการนำเอาวัสดุที่มีเนื้ออ่อนที่สามารถแบ่งแยกออกจากกัน แล้วรวมกันได้อีก โดยคงรูปอยู่ได้นาน เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน เป็นต้น มาผ่านกระบวนการ เพิ่ม หรือลด ให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ ด้วยมือและอุปกรณ์ในการสร้างงานปั้น ประเภทของงานปั้น งานปั้นโดยทั่วไป แบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง งานปั้นแบบนูนต่ำ สอง งานปั้นแบบนูนสูง สาม งานปั้นแบบลอยตัว เดี๋ยวเรามาดูงานปั้นแต่ละประเภทกันค่ะ งานปั้นแบบนูนต่ำ เป็นงานปั้นที่ต้องมีแผ่นหลังรองรับ และภาพจะนูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อย การสร้างสรรค์งานปั้นประเภทนี้ เน้นให้เกิดความงามเฉพาะด้านหน้าเท่านั้น งานปั้นแบบนูนสูง เป็นงานปั้นที่มีแผ่นหลังรองรับ มีส่วนนูนสูงขึ้นมาจากแผ่นหลังมากกว่าครึ่งหนึ่งของรูปปั้นนูนต่ำ และมีความลดหลั่นตามความเหมาะสม การสร้างสรรค์งานประเภทนี้ เน้นให้เกิดความงามทั้งด้านหน้าและด้านข้างค่ะ งานปั้นแบบลอยตัว เป็นงานปั้นที่สามารถมองเห็นได้ทุกด้านโดยรอบ อาจมีฐานหรือไม่มีฐานรองรับก็ได้ การสร้างสรรค์งานปั้นประเภทนี้ เน้นให้เกิดความสวยงามรอบด้าน วัสดุที่ใช้ในงานปั้น ต้องมีความเหนียวและนิ่ม สามารถยึดจับกันเป็นก้อน ทรงตัวได้ตลอดเวลาที่ปั้น มีความคงทน ไม่แตกสลายง่าย ทั้งในขณะกำลังปั้น และเมื่อปั้นเสร็จแล้ว ซึ่งวัสดุในการปั้นมีอยู่ในธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น เช่น หนึ่ง ดินเหนียว ซึ่งสามารถหาได้ง่าย ไม่สิ้นเปลือง เหมาะสำหรับงานปั้นที่มีขนาดใหญ่ สอง ดินน้ำมัน มีหลายสีให้เลือกใช้ เหมาะสำหรับงานปั้นที่เน้นความเหมือนจริงและมีขนาดเล็ก สาม ขี้เลื่อยผสมกาว เป็นการนำขี้เลื่อยมาผสมกาวลาเท็กซ์ คลุกเคล้าจนเข้ากัน เหมาะสำหรับงานปั้นที่มีขนาดใหญ่ สี่ แป้งโด เป็นการนำแป้งขนมปังมาผสมกาวลาเท็กซ์และน้ำมันมะกอก นวดให้เข้ากัน แล้วจึงผสมสีโปสเตอร์ หรือสีผสมอาหารลงไป เพื่อให้ได้สีสันตามต้องการ เหมาะสำหรับงานปั้นชิ้นเล็กๆ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้น ส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย เช่น หนึ่ง อุปกรณ์ตกแต่งลวดลาย สอง กระดานรองปั้น สาม กระดาษหนังสือพิมพ์ สี่ ไม้นวดดินหรือขวดแก้ว ห้า ไม้จิ้มฟัน การสร้างสรรค์งานปั้นมีวิธีการอยู่สองวิธีคือ การเพิ่มและการลด การเพิ่มหมายถึงการต่อเติม เพิ่มเติม การพอกวัสดุเข้าไปในชิ้นงานให้เป็นรูปร่างตามที่ต้องการ ส่วนการลด หมายถึงการดึงออก คว้านออก การตัดออกจากชิ้นงานที่ปั้น การปั้นส่วนมากมักใช้วิธีการเพิ่มหรือลดผสมผสานกันไป เพื่อให้ได้ชิ้นงานตามต้องการ จบไปแล้วนะคะสำหรับงานปั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ